ก็อย่างแรกเลยก็วันนี้เพิ่งบินลงมาจากญี่ปุ่นเลยครับเพิ่งกลับมามาถึงเมื่อเช้าแล้วก็มารับรางวัล นักกีฬาอาชีพชายดีเด่นครับปีนี้ก็เป็นปีที่สามที่ได้รับรางวัลก็รู้สึกดีใจดีใจมากๆครับก็หลังจากนี้ไปก็พอจบงานทั้งหมดเราก็น่าจะ เก็บแรงแล้วก็เก็บพลังทุกอย่างอยู่กับครอบครัวครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะอยู่ที่ยุโรปค่อนข้างเยอะอยู่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่สเปนไม่ค่อยได้กลับบ้านก็จะมีเวลาก็คือช่วงนี้ครับช่วงปีใหม่ที่จะได้อยู่กับครอบครัวก็เราก็จะ อยู่กับครอบครัวให้มากที่สุดครับ
ปีที่แล้วไปขับมอเตอร์ครอสด้วย
ครับ
ปีนี้จะมีมี ช่วงเวลาอย่างนั้นไหมครับไป relax
ก็สำหรับในปีนี้ก็ต้องแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่เคยหยุด ซ้อมแม้แต่ครั้งเดียวครับเพราะว่า พอผมรู้สึกว่าเวลาที่ทุกครั้งที่เราหยุดซ้อมหรือหยุดออกกำลังกายพอเวลาที่เรา มาออกกำลังกายหรือว่าซ้อมรถใหม่มันเหมือนกับเราเริ่มนับหนึ่งใหม่ตอนนี้ผมก็พยายามซ้อมรถหรือว่าพยายามออกกำลังกายเล่นยิมปั่นจักรยานอยู่ตลอดเพื่อให้ร่างกายเราคงที่อยู่ตลอดครับ
ทีมมีบอกอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ในในในช่วงนี้ก็คือทางทีมเรายังไม่ได้ยังไม่ได้บอกอะไรครับก็คือพอหลังจากที่ test ที่ ที่สเปนเสร็จที่บาร์เซโลนาเราก็ มี ยังไม่ยังไม่ได้คุยกับทีมครับเราน่าจะเริ่มคุยกับทีมน่าจะช่วงมกรา
รถเห็นว่ารถค่อนข้างแรง มากเลย ปรับตัวยากไหมครับเท่าที่ทดสอบสนามแรกๆ
ตอนช่วงที่ ทดสอบตัว test MotoGP ครับในช่วงครึ่งวันแรกเราก็รู้สึกว่าปรับตัวค่อนข้างยากเพราะว่ารถค่อนข้างแรงครับแล้วก็ระบบของรถค่อนข้างเยอะค่อนข้างที่จะ เอ่อ complicate มากๆในการใช้ไม่ว่าจะเป็น power mode เอ่อ rear bike ของรถแล้วก็ front bike ของรถทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะ complicate แต่เราก็พยายาม เอ่อฝึกเราก็พยายามใช้บ่อยๆจนเราเกิดความเคยชินแล้วก็ แล้วก็พอเรามาถึงช่วงบ่ายเราก็เหมือนกับเริ่มเริ่มมีความคุ้นชินมากขึ้นเราก็พยายามใช้ให้คล่องมากที่สุดก็รู้สึกค่อนข้าง
ช่วงแรกของซีซั่นหน้าอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะพอสมควร
ครับ ก็ สนามแรกของเราก็จะเริ่มมันที่ที่บุรีรัมย์ครับ ก็อยากให้ทุกคนไปเชียร์กันเยอะครับผมก็จะสู้แล้วก็จะทำอย่างเต็มที่ครับผมเข้าใจว่า มันยากยากแน่นอนแต่ก็ถ้าทุกคนไปเชียร์และ support ผมไปเยอะผมว่าผมอาจจะทำได้ดีในในช่วงการแข่งขันที่บุรีรัมย์
ขอบคุณมากครับ